ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
พอเขาได้เห็นคลิปได้เห็นภาพได้เห็นข่าวเขาบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมึงเละเลยนะครับไม่ยอมผู้บังคับกองร้อยก็ไม่ยอมต้องบุกทันทีต้องรุกทันทีพรรคพวกคนพ้องพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทุกคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย พวกเรากลับไปอีกสักครั้ง อยากจะรับใช้ชาติอีกสักครั้งหนึ่ง พวกเราเกาะกลุ่มกันได้กี่คนรวมตัวกัน
กูจะไปล้างแค้นนักรบวีรชนนัดรวมพลแล้วด้านกองทัพอากาศไทยขยับนำ F16 และฉลามติดปีก AT6 เครื่องบินโจมตีทะยานขึ้นท้องฟ้าเปิดภารกิจทิ้งบึมทำลายเป้าหมายสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินปกป้องชาติล่าสุดค่ะพบกับความเคลื่อนไหวทางกองทัพอากาศไทยค่ะหลังจากที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นที่ทหารเขมรมีการลอบกัดฝังเอาไว้ใต้ดินบริเวณช่องบกโดยเพจกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่ากำลังทางอากาศพร้อมผสานอำนาจการทำลายสนับสนุนกำลังภาคพื้นกับภารกิจ Close Air Support ในการฝึกผสม Air Tracing 2025 การสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด Close Air Support เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่มีความสำคัญที่สร้างความได้เปรียบในการรบเหนือยุทธบริเวณที่จะใช้จุดแข็งของกองกำลังทางอากาศที่มีความคล่องตัวแม่นยำและอำนาจการทำลายล้างสูงเพื่อสนับสนุนกำลังภาคพื้นผ่านการประสานงานร่วมกองทัพบกและกองทัพอากาศโดยใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศชุดควบคุมการรบ CCT Combat Control Team ในการควบคุมเครื่องบิน F16 และ AT6 เข้าโจมตีเป้าหมายที่กำหนดไว้ในภารกิจอย่างแม่นยำการฝึกในครั้งนี้เป็นการดำรงขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพอากาศและภาคพื้นรวมทั้งได้แลกเปลี่ยนแนวคิดในการปฏิบัติการกับมิตรประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพื่อนำประสบการณ์และแนวคิดที่ได้มาประยุกต์ใช้ในภารกิจปกป้องประเทศชาติต่อไปพร้อมกับมีการเปิดเผยภาพให้เห็นค่ะเครื่องบินรบไทยที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างแม่นยำสำหรับรุ่น F16 ค่ะหลายคนคงจะทราบถึงคุณสมบัติกันมาเยอะแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าฉลามติดปีก AT6TH กันบ้างซึ่งเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 เป็นครั้งแรกค่ะที่เราได้เห็นเครื่องบินโจมตีแบบ 8 บจ8 Beechcraft AT6TH Wolverine ด้านข้างตัวเครื่องค่ะมีการตกแต่งสกรีนลายเป็นหัวฉลามจนเหมือนกับเป็นฉลามที่บินได้โดยพบว่าเครื่องบินรุ่นนี้ค่ะได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับกล้องอิเล็กทรอนิกส์ออปติกอินฟราเรดแบบ Wescam MX15DI และระบบอาวุธอื่นๆค่ะนอกจากกระบอกปืนกลอากาศ HMP 400 ขนาด 50 คาลิเบอร์ ความจุกระสุน 400 นัด และก็กระบอกจรวด LAU 131A ความจุ 7 นัด สำหรับจรวดอากาศอากาศสู่พื้นแบบ Hydra 70 ยังรวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์แบบ GBU 12 ขนาด 500 ปอนด์แล้วก็อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น AGM 114 Hellfire เพราะว่ามีความรุนแรงดั่งเพลิงนรก แล้วก็ล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวจากอดีตนักรบชุดดำอริเก่าของทหารเขมรค่ะที่เคยดับฮาวทหารเขมรมาแล้วมากมาย และก็เป็นหน่วยที่ทหารเขมรแค่เพียงได้ยินชื่อ ก็ต้องพากันวิ่งหนีเพราะว่ามีวีรกรรมโหดตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ซึ่งก็ยังคงเป็นที่จดจำเรื่อยมา หลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะกับทหารไทย อดีตนักรบชุดดำต่างก็รู้สึกโกรธอย่างมากแล้วก็รู้สึกคับแค้นใจที่ทหารไทยในปัจจุบันไม่สามารถทำอะไรได้ โดยเมื่อวานนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 วันทหารพราน อดีตทหารพรานค่ายป่าธงชัยค่ะ จึงได้มีการนัดรวมตัวเพื่อพบปะกัน และแน่นอนว่าทุกคนต่างก็มีการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา โดยนายนนท์นาวินอดีตทหารพรานจู่โจมชค513 ค่ายป่าธงชัย สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 ได้มีการเปิดเผยให้เราได้ฟังว่าตอนนี้อดีตทหารพรานนั้นรู้สึกอย่างไร พร้อมกับมีการบอกว่าตอนนี้หลายคนทนไม่ไหวมีการนัดรวมพลจะไปชายแดนกันแล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
งานวันสู่เหย้านะครับแล้วก็เป็นวันสถาปนาหน่วยทหารพรานซึ่ง ทุกวันที่ 18 กรกฎาคมทุกปีเนี่ยจะมีการไปวางพวงมาลาสดุดีวีรกรรมของพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยที่พลีชีพเพื่อแผ่นดินจำนวน 325 นายครับก็เสียชีวิตเยอะจากนั้นก็มีการ พูดคุยกันถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่น้องๆทหารกองประจำการเหยียบกับระเบิดที่เนิน 481 ช่องบกนะครับก็มีการหยิบยกพูดคุยกันอยู่แล้วก็ ส่วนมากนะครับพอเขาได้เห็นคลิปได้เห็นภาพได้เห็นข่าว อดีตทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทุกคนเนี่ยเขาก็ฟันธงเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมึงเละเลยนะครับไม่ยอมผู้บังคับกองร้อยก็ไม่ยอมผบ.พันผบ.หน่วยผบ.ชก.ทั้งสามท่านพันเอกวันชัยอภุนันท์อย่างเงี้ยท่านไม่ยอม ต้องบุกทันทีต้องรุกทันที นะครับแล้วก็เขาก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยทำไม ช่วงนี้ ทางท่านผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2ทำไมถึงแผ่วไปมันเกิดอะไรขึ้น อาการที่เคยฮึกเหิมอยู่เนี่ย มันหายไปไหนหรือว่าประคองสถานการณ์ ให้ถึงวันเกษียณอายุราชการหรือไม่ทุกคนก็มองไปในมุมนั้นถามว่ามีความโกรธแค้นชิงชังไหมนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆ พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทุกคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย พวกเรากลับไปอีกสักครั้ง อยากจะรับใช้ชาติอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้ากองทัพบกอยากจะ ใช้พวกเราอดีตทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเข้าไปร่วมรบเนี่ยแจ้งมาเลยบอกมาเลยพวกเราพร้อมถึงแม้ว่าหลายคนหลายท่านอายุเนี่ยจะเยอะแต่ว่าทุกคนก็บอกว่าพร้อมนะพร้อมที่จะ ปฏิบัติภารกิจปกป้องประเทศชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยแล้วก็มีอีกหลายภาพอีกหลายเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของกัมพูชามันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาเนี่ยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยบอกว่ายอมมันได้ยังไงรัฐบาลยอมได้ยังไงกองทัพภาคที่2ยอมได้ยังไงกองทัพบกยอมได้ยังไงเนี่ยไปปล่อยให้ทหารเขมรขึ้นมาที่ปราสาทตาควายเนี่ยยอมได้ยังไงไปปล่อยให้ทหารเขมรขึ้นมาที่ปราสาทตาควายตาเมืองทมเนี่ยยอมได้ทำไม ยอมมันทำไม บริเวณปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมืองทมเนี่ยมันเป็นของไทยนะทุกคนก็พูดประมาณนี้ก็คือตอนเนี้ยนะครับทุกคนก็รู้สึกว่าเครียดนะครับทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวเราคุยในทางลับเดี๋ยวเราไปกันเลย เขาไม่เรียกพวกเราเกาะกลุ่มกันได้กี่คนรวมตัวกันไปเลยประมาณนี้นะครับ ครับก็ในช่วงแรกๆสมัยทหารเขมรแดงนะครับสมัยทหารเขมรแดงเนี่ยส่วนมากก็ได้ประจันบานกันพอช่วง ทหารเวียดนามลุกเข้ามาในประเทศกัมพูชาเขมรมันหนีตายเข้ามาตามที่ผมเคยเล่าว่าพอมันหนีตายเข้ามามันก็มาพึ่งใบบุญทหารไทยนี่แหละมาพึ่งประชาชนคนไทยนี่แหละแต่ว่าหลังจาก ทำสงครามแล้วเวียดนามมันถอนกำลังถอยออกจากประเทศกัมพูชามันก็ไม่ยอมถอยจากนั้นมันก็วางกำลังอย่างภูมะเขืออย่างเงี้ยนะครับทางกองทัพบกเขาก็ออกมาบอกว่า ไม่ได้เสียดินแดนแต่อย่างใดตรงนั้นมีทหารของเขมรแล้วก็มีทหารของไทยเนี่ยประจันหน้ากันอยู่แต่ว่าทหารของเขมรเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ประมาณนี้ จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ซึ่งเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตรเขาไม่ให้คนไปอยู่ไม่ให้ทหารไทยเข้าไปอยู่ไม่ให้ทหารเขมรเข้าไปอยู่ แต่กองทัพบกก็ออกมาแถลงข่าวนะครับออกมาแถลงข่าวเขาไม่ได้รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยมันพูดได้ยังไง นะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ใน MOU 43 ในข้อตกลงก็บอกว่า ห้ามทหารเขมรเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนห้ามทหารไทยเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อน แต่นี่ทหารของเขมรเนี่ยมันไม่ฟัง เนี่ยนะครับมันสร้างกระชงกระเช้าปีนขึ้นมามาตั้งฐานเลือกการมาสร้างเพิงพักที่มันคงแข็งแรงสร้างคูเหล็กสร้างหลุมหลบภัยแล้วบอกว่ามันไม่รุกล้ำอาณาเขต อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ฝากถึงกองทัพภาคที่2แล้วก็กองทัพบกด้วยนะครับก่อนที่จะ เขาเรียกว่านำเสนอข่าวเนี่ยท่านช่วยวิเคราะห์นิดนึงนะครับหัวข้อเนี่ยอย่างดีเลยบอกว่าไทยไม่เสียดินแดนแต่พออ่านท้ายๆของข้อความที่เผยแผ่ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับบอกว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเขมรเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนนั่นแหละมันลุกอาณาเขตของประเทศไทยแล้วนะครับประมาณนี้